อ้าววัยรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำพริกกะปิสูตรเชฟดำนะอย่างที่บอกแล้วก็ผักน้ำพริกนะครับ สวัสดีครับวัยรุ่นโอ้โหไม่ได้เจอน้าหนวดสนานกับการเข้าครัวนะครับวันนี้น้าหนวดพามาเข้าครัวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับห่างหายกันไปโอ้โหน่าจะเป็นร่วมๆสามเดือนได้ไม่แน่ใจว่าเมนูสุดท้ายล่าสุดที่น้าหนวดทำเนี่ยเมนูอะไรไปย้อนดูกันเองแล้วกันในน้าหนวดทำ playlist ไว้ให้อยู่นะครับว่าน้าหนวดเข้าครัวนะครับเอ้าวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดพามาที่บ้านต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเชฟดำนะเชฟดำก็ พ่อน้าหนวดเอง <laughs> เดี๋ยววันนี้จะตำน้ำพริกกะปินะครับสไตล์ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองไปเดี๋ยวไปชมกันไปชมขั้นตอนโดยละเอียดกันเลยนะครับวันนี้เชฟมาเองเลยครับ สวัสดีครับเชฟ วันนี้เรามาทำเมนูนะครับน้ำพริกกะปิใช่ไหมครับเชฟ
จ้า
อ่ะน้ำพริกกะปินี่มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับเชฟ โอ้ยเดี๋ยวเชฟก็แต่งตัวก่อน <laughs> ไม่มีเสื้อด้วยอ้าวว่าไปเชฟมันมีมันมี
มีอะไรมีก่อนกระเทียม
อ้าวกระเทียมหนึ่งอย่าง
กลีบเล็ก
กระเทียมกลีบเล็กนะ
แล้วก็พริกขี้หนูสวนพริกหนูสด
พริกขี้หนูสวนอ่าพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูสดนะครับ
แล้วก็ปิ
กะปินะ
ปิระยองกะปิชั้นหนึ่งเลย
กะปิระยอง อย่างดีต้องกะปิกะปิยายหลานใช่ไหมเอาไว้นะอ่ามันต้องมาหาซื้อนะที่ตำบลปากน้ำประแสนะเอาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยวันนี้มันมีหลายเมนูนะแต่ว่าน้าหนวดจะพามาชมฝีมือของเชฟดำก่อนในเรื่องของการตำน้ำพริกกะปินะครับไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลย
จ้า เอาเริ่มนะ
อ้าวเนื่องจากวันนี้มันจะมีหลายเมนูนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะชงในเรื่องของน้ำพริกกะปิเป็นพิเศษเลยนะครับก็อย่างที่เห็นวันนี้มีปลาทอดด้วยอันนี้ปลาอะไรครับเชฟ ปลาปลา
ปลาเขาเรียกปลาข่างปาน
ปลาข้างปานโอ้โหปลาข้างปานก็หากินได้นะเป็นปลาทะเลนะครับตามชายฝั่งนะเราก็ลองมาหากินดูตำบลปากน้ำประแสนะเอาเดี๋ยวไปดูเรื่องของอ่าการตำน้ำพริกกะปิเลยละกันเชฟนี่อุปกรณ์เราที่เราใส่ไปทั้งหมดนะครับก็จะมีกระเทียมนะครับมีพริกแล้วก็กะปิยายหลานนะเออต้องย้ำนะกะปิยายหลานนะมีขายนะเออใครทักทักแชททักไลน์ทักอ่าลงมาในคอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้นะครับเรามีกะปิขายด้วยนะครับกิโลครึ่งกิโลก็มีขาย
อย่างดี
อ่ะปีอย่างดีอ้าวใส่ทั้งหมดไปแล้วคือปริมาณนี่ยังไงครับเชฟปริมาณของมันในนี้
นี่ก็เลย
อ่าไอ้กระเทียมก่อนกระเทียมประมาณเท่าไหร่
กระเทียมประมาณสักยี่สิบกลีบเล็กๆ
กระเทียมกระเทียมสักยี่สิบกลีบนะเออเราอธิบายเพื่อให้ทางบ้านเขาทำได้เลยนะครับกระเทียมยี่สิบกลีบแล้วพริกอ่ะ
พริกประมาณสี่สิบเม็ดพริกหนูสวน
สี่สิบเม็ดมันแล้วแต่คนมันแล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะอ่าแล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับสี่สิบเม็ดนะครับแล้วก็กะปิเนี่ยสักก้อนขนาดนี้นะดูอ่าน้าหนวดจับให้ดูนะประมาณนี้นะกะปินะก็ใส่ลงไปอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ตำก่อนเลยอ่า
อ่ะ โลก
เราก็โขลกก่อนอ่าเราก็โขลกน้ำพริกก่อนได้โขลกทุกอย่างรวมกันก่อนนะครับ วันนี้เชฟเราก็มาในยูนิฟอร์มสุดเท่นะครับกางเกงแดงคาดดำนะ <laughs> อันนี้เป็นครัวของบ้านน้าหนวดเองนะเออครัวที่บ้านน้าหนวดเองแล้วก็เราทำกับข้าวกินกันทุกวันอยู่แล้วช่วงนี้น้าหนวดมาเก็บตัวอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็จะมาทำคลิปตกปลาแล้วก็มาทำคลิปการทำอาหารด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ตำละเอียดแล้วต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรครับเชฟ
ใส่ส้มระกำระกำเปรี้ยว
ส้มระกำเดี๋ยวนะครับส้มระกำนี่ให้ดูก่อน
เอาหนูเอา
เอาไปเขาดูก่อนนี่ส้มระกำนี้อันนี้อ่าเชฟทำอะไรมันสับเหรอ
สับซอยละเอียด
อ๋อขูดขูดซอยละเอียดเดี๋ยวน้าหนวดหาให้ดูก่อนส้มระกำเป็นยังไงนะครับมันก็คือนี่แบบนี้นี่ส้มระกำนี่นะครับ ส้มระกำก็คือหาซื้อได้ตามต่างจังหวัดนะครับมันจะใช้แทนมะนาวนะมันจะหอมหอมอ่ะนะเออมันจะหอมหอมหน่อยอ่ะอันนี้เราก็ใส่ส้มระกำลงไปนะครับใส่ส้มระกำลงไปตัวนี้คนที่เคยกินจะรู้ดีเลย จากนั้นเราก็ทำการโขลกให้มันเข้ากันนะครับก็เนี่ยก็โขลกส้มมะกำส้มระกำหรือส้มมะกำเนี่ยแหละนะครับอ่ะให้มันเข้ากันให้ดีเลยนะครับก็ค่อยๆนะค่อยๆทำไปนะทำให้มันเข้ากันให้ดีรสชาติความหอมเนี่ยมันจะนัวๆนะครับอ่าเดี๋ยวมีเมนูเอ้ยมีทีเด็ดสุดท้ายด้วยนะตอนสุดท้ายมีใส่ทีเด็ดด้วยนะเป็นความอร่อยเลยนะ <laughs> นอกจากกะปิมันจะมีทีเด็ดอีกนะครับอ่ะต่อไปเชฟจะใส่อะไรครับเนี่ย
มะนาวครับมะนาวหน่อย
อ๋อนะครับก็บีบมะนาวใส่เพิ่มเติมไปอีกนิดนึงนะครับก็จริงๆมะนาวก็เป็นความเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะแต่ว่าความหอมเนี่ยมันจะไปออกที่ส้มระกำมากกว่านะครับก็ไอ้ระกำของเราเนี่ยมันจะมีความหอมมันมีความเปรี้ยวเขาเรียกว่าเป็น texture แล้วก็เป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งของของการทำน้ำพริกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิน้ำพริกซีฟู้ดนะครับจะใส่ส้มระกำเนี่ยได้หมดเลยนะครับโอเคเชฟก็ก็ใส่มะนาวลงไปสัก เท่าไหร่ดีที่เราใส่ไปเนี่ย
ประมาณลูกหนึ่ง
หนึ่งลูกนะครับหนึ่งลูกก็ประมาณสักสองช้อนชาเอ้ยสองช้อนโต๊ะได้นะครับหนึ่งลูกประมาณโดยโดยประมาณสองช้อนโต๊ะได้
อันนี้ก็เติมอะไร
นะครับทีเด็ดของเรานะครับทีเด็ดของเราตรงนี้เลยนะครับเน้นๆเลยนะครับอะไรครับเชฟ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายอ๋อยัง <laughs> น้ำตาลทรายยังไม่ใช่ทีเด็ดนะครับน้ำตาลทรายเราก็เติมเพราะบางคนเนี่ยชอบ ติดหวานเนาะบางคนติดหวานก็อ่ะใส่หวานลงไปนิดนึงนะครับน้ำตาลทรายเพื่อแบบเขาเรียกว่าให้รสชาตินัวๆนี่ทีเด็ดของเราเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรเนี่ย
อันนี้
นะอูอูมามินะ
อายิโนโมโตะ
อายิโนโตโมะ <laughs> อันนี้ไม่มีโฆษณานะครับก็เลยใส่กล่องไว้อย่างนี้นะครับอ่ะก็เป็นนิดนึงของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าชาวบ้านอยู่แล้วที่เราจะใส่พวกเขาเรียกปรุงรสเข้าไปนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็ทำการคนทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับ อ่าทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับวันนี้เมนูที่น้าหนวดอ่ารับประทานโดยฝีมือเชฟดำเนี่ยก็จะมีปลาทอดนะน้ำพริกกะปินะครับ
นี่เห็นยัง
น่าเนี่ยปลาทอดเนี่ยปลาข้างปลาโอ้โห
ปลาแอบปัก
อันนี้น้าหนวดตกมาได้นะเออ
อันนี้
ตกตกมาได้จากตลาด
ผัก น้ำพริก อันนี้
<laughs> อ่าแล้วนี่ก็ผักนะครับผักก็จะมีอ่าเขาเรียกขาอ่อนนะ
ขาอ่อน
ขาอ่อนลวกนะครับอ่าแตงกวานะครับมะเขือมีทั้งแบบต้มทั้งแบบดิบนะครับอันนี้ต้มก็เอาไว้น้าหนวดกินนะฟันไม่ค่อยดีแล้วก็แตงกวาอ่ะแตงกวาบอกไปแล้วนะประมาณนี้อ่ะมาดูที่น้ำพริกกะปิกันต่อ เราก็ทำการคนน้ำพริกกะปินะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับส่วนผสมก็มีน้ำตาลกับ ผงอูมามิที่เราโรยไปเมื่อสักครู่นะอ่าเอาเชฟชิมหน่อยแป๊บนึง
ไหนลองชิมมั้ย
อ่ะชิมแล้วเป็นไงบ้างเชฟ
เดี๋ยวเติมน้ำเติมน้ำมะนาวนิด
อ๋อขาดเปรี้ยวนิดนึงนะครับเชฟบอกขาดเปรี้ยวนิดนึงจริงๆแล้วการปรุงรสพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวเป็นหวานเป็นเค็มอะไรพวกนี้นะครับอ่าเราก็เอาตามใจชอบนะครับแต่เป็นพื้นฐานว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยเราจะมีส่วนผสมอะไรบ้างเท่านั้นเองจะเห็นว่าเราไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะเพราะว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยตัวกะปิเนี่ยมันจะมีความเค็มอยู่แล้วนะเค็มแบบรสชาติของเคยอ่ะกะปิบ้านของยายหลานเนี่ยทำมาจากเคยแท้นะเคยแท้ก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นของปลอมแต่ปัจจุบันเป็นเคยแท้พามไม่ใช่ <laughs> มันเป็นเคยมันเหมือนลูกกุ้งนั่นแหละนะครับก็เป็นลูกกุ้งตัวเล็กๆนะครับแต่จริงๆปีหนึ่งเราจะทำกันแค่หนึ่งฤดูกาลก็ทำครั้งหนึ่งนะครับก็ทำสัก สองร้อยถึงสามร้อย กิโลก็มีทั้งจองแล้วก็มีทั้งขาจรมาซื้อกันบ้างนะครับยังไงใครที่สนใจกะปิยายหลานนะกะปิแท้นะก็ทำเองโดยที่บ้านน้าหนวดเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์ลองอยากซื้อก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นี่ก็เรียกผักน้ำพริก
นี่ผักน้ำพริกนี่เชฟดำนำเสนอนะครับชุดนี้นี่นะถ้ามากินที่บ้านน้าหนวดนะก็อยู่ประมาณชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเออชุดนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่รวมปลานะปลาเดี๋ยวชั่งกิโลเอาอีกทีนึงนะชุดนี้อาจจะมีแถมเขาเรียกว่ากุ้งแห้งเออแถมกุ้งแห้งด้วย <laughs> มากินที่นี่เพราะว่า
ปลาแอบ
เรา นี่มีปลาข้างปลานะอ่าเนี่ยได้มาจากตลาดนะครับอ่ะนี่นะครับผลงานของวันนี้เลยนะครับน้ำพริกกะปินะครับสูตรเชฟดำนะครับปากน้ำประแสนั่นเองนะครับแล้วก็ผักอย่างที่บอกนะก็แล้วแต่ชอบนะเลือกเอาตามที่ชอบว่าอยากกินผักอะไรจะต้มไม่ต้มก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เครื่องเคียงก็เหมือนกันนะครับจะเป็นกุ้งทอดกุ้งย่างปลาทอดปูต้มหรืออะไรก็แล้วแต่ความชอบนะครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงนั่นเองนะครับ อ้าววัยรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำพริกกะปิสูตรเชฟดำนะอย่างที่บอกแล้วก็ผักน้ำพริกนะครับก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับของตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองนั่นเองนะครับลองคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับวันนี้ใครๆกินอาหารอะไรบ้างนะครับอยู่ที่บ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือที่อยู่ที่กรุงเทพก็แล้วแต่นะครับคอมเมนต์ใส่มาเลยวันนี้กินอะไรกันบ้างนะครับทำเองหรือเปล่านะครับเอามาโชว์กันหน่อยนะครับแล้วก็ใครที่อยู่กรุงเทพหรือเขตที่ยังมีความอันตรายอยู่เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดโควิดก็ระมัดระวังด้วยใส่แมสด้วยนะครับอันนี้น้องอยู่ที่บ้านกันเองนะครับไม่มีปัญหาเอาเราพบกันในคลิปหน้านะครับวันนี้นะครับเข้าครัวกับน้าหนวดและเชฟดำต้องลาไปก่อนนะครับกับน้ำพริกกะปินะครับผักน้ำพริกนั่นเองนะครับ ห่างหายไปนานแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สหายฟิชชิ่งสวัสดีครับ